ชีวิตที่มีคุณค่าที่สุดก็คือการเกิดมาได้ทำเพื่อผู้อื่น บ่แม่นทำเพื่อตัวเอง การได้ทำเพื่อผู้อื่นเสียสละความเห็นแก่ตัวได้ดีมีเป็นเสียสละออก นั่นแหละจั่งว่าชีวิตที่มีคุณค่า คือการเกิดมาได้ทำเพื่อผู้อื่นเด้อ นอกนั้นบ่แม่น สิเกิดมากับกองเงินกองทองเศรษฐีก็ตามหาอยู่หากินแต่เฉพาะเจ้าของเอง รังแกข่มเหงผู้อื่นพร้อม ถ้าว่าซอยเหลือผู้อื่น หรือว่าให้ทานจั่งซี้ ก็บ่ได้แม่นว่าสิ ให้แบบขาดโต ส่วนมากซอยเหลือผู้อื่นก็หวังผลตอบแทน นะ ให้ทาน ก็ขอหวังผลจากการให้ทาน ให้ได้นั่นเป็นนี่ ให้มียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ ให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัติมากมาย ให้มีลูกน้อง ให้มีบริวาร ขนาดนั้นเด้อ คน บอกว่า <coughs> อย่าเข้าใจว่าเจ้าของมีคุณค่า เป็นการด้อยค่าตัวเอง แต่ว่าเข้าใจว่าตัวเองมีค่า การดูถูกผู้อื่น เหยียบย่ำผู้อื่น ถากถางผู้อื่น ไม่ช่วยเหลือผู้อื่น บางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นหยังสิบ่ซอย เวลาเขาไปช่วยเหลือผู้อื่นอันใดอันหนึ่ง ให้ทานกับผู้อื่นอันใดอันหนึ่ง หวังผลจากทาน หวังผลจากสิ่งที่ตัวเองกระทำในการช่วยเหลือผู้อื่น คือหวังการตอบแทนทั้งนั้น นี่แหละจึงบอกว่ามันบ่ได้แม่นเด้อ เป็นหยังสิบ่เคยซอย เป็นหยังคือบ่เคยให้ แต่ว่าลึกเข้ามาถึงใจของเจ้าของคักๆโลด ลึกเข้ามาในความรู้สึกเจ้าของนี่ ว่าเจ้าของเองนั่นน่ะ ทำเพื่อผู้อื่นหรือทำเพื่อตัวเอง ส่วนมากมาทำเพื่อตัวเอง ว่าแต่ให้อิหยังผู้ใดแน่นั่นน่ะ มีความรู้สึกว่าเจ้าของน่ะยิ่งใหญ่ขึ้นมาแล้ว เขาต้องเคารพ เขาต้องยำเกรง เขาต้องกลัว แล้วเขาต้องนึกถึงบุญคุณกู นี่มันจะเป็นจั่งซี้เด้ นั่นแหละจึงบอกว่าชีวิตจั่งซั้นน่ะบ่ได้มีค่าหยังดอก มันเจ้าสิเป็นเศรษฐี มียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ เป็นนายก เป็นรัฐมนตรี เป็นทหาร เป็นตำรวจ ยศใดก็ซ่าง อย่าลืมว่าทั้งหลายเหล่านั้น ว่าสิเป็นนายก ว่าสิเป็นทหาร ตำรวจ รัฐมนตรี นั่นนี่ เป็นผู้ว่า เป็นปลัดอำเภอ เป็นหยัง แค่อาชีพ อาชีพหากินซื่อๆ เด้ บ่ได้แม่นว่าเจ้าเข้าไปทำเพื่อประชาชนเด้ ทำเพื่อตัวเองคักๆ เอาอำนาจ เอาตำแหน่ง ที่ ได้รับการไว้วางใจเป็นตัวแทนในหลวง เป็นตัวแทนพระเจ้าแผ่นดิน เป็นตัวแทนเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ กลับเอาอำนาจมาเบียด ข่มเหงผู้อื่นอีก บ่ธรรมดาเด้ จะเอายศถาบรรดาศักดิ์ตัวเองว่าแต่ของเป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นนั่นเป็นนี่ ไปหาขูดรีดต่ออีก เงินเดือนก็มีอยู่แล้ว เป็นขนาดนั้นเด้ คนมันสิเข้าใจบ่เด้อ นั่นแหละจึงบอกว่าชีวิตส่ำนั้นเป็นชีวิตกระจอก พวกสถุน พวกเฮ็ดจั่งซั้นนั่นน่ะ บ่ได้แม่นเด้ว่าเจ้าของมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่ นั่นแหละ สู้คนกวาดขยะ แต่ว่ามีน้ำใจบ่ได้นะ นี่แหละ อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สุจริตพร้อม เก็บขยะขายก็ช่าง กวาดขยะขายก็ช่าง มีหน้าที่ทำความสะอาดห้องน้ำห้องในหยังก็แล้วแต่ ช่วยเหลือบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง แล้วก็บ่มีการไปหากดขี่ข่มเหงไผ ชีวิตพวกคนพวกนี้มีคุณค่าซะด้วยซ้ำ มีคุณค่ากว่ายิ่งพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจ มันบ่แม่นแต่มันเองข่มเหงผู้เดียว ก็รวมแล้วก็คือมันเองข่มเหงแหละ ตามที่เฮาเบิ่งอยู่นี่ ลูกเต้าก็ข่มเหงนำ พี่น้องก็ข่มเหงนำเด้ พวกเป็นญาติๆ นั่นนะ เนี่ยแหละจั่งว่าอำนาจอันเกิดคำว่าข้าราชการ มันเป็นข้าราชบริพาร ทำงานแทนพระเจ้าแผ่นดินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เด้ ว่าซั่นสิว่า บำรุงสุข บรรเทาทุกข์บ่ แต่นี่เพิ่มทุกข์ให้เขาอีก จั่งว่าพวกนี้นะ เวลาลงนรกก็นรกใหญ่ บ่ต้องห่วงดอกนา เป็นเปรตก็เปรตหิวอย่างกว่าหมู่อีก สัตว์เดรัจฉานก็เป็นอย่างด้อยต่ำที่สุด จนว่าคนบ่เห็นคุณค่าของมันเลย บ่แม่นเป็นได้ง่ายๆดอกว่า ลงนรกมหาอเวจีเท่าใดอสงไขยก่อน เป็นร้อยๆ จั่งค่อยเรียงลำดับมาจั่งเป็นสังเสชะ ที่บ่ได้มีโอกาส ได้มีตา บ่ได้มีหูเด้พวกนี้ บ่มีตา บ่มีหู บ่ได้เบิ่งสิ่งที่สวยงามเด้ บ่ได้เห็นพระสงฆ์องค์เจ้า บ่ได้เห็นอิหยังที่เป็นชุดขาวเด้ พวกนี้ซึมซาบอยู่ในเนื้อ ฝังแน่นอยู่ในดิน เกิดไปนำเถ้าตะไคร่น้ำ น้ำคร่ำน้ำคล้าที่เป็นของเหม็นเน่า มันธรรมดาบ่ แต่จั่งว่า ถ้าอยากให้เจ้าของมีคุณค่า ทุกคนน่ะมีโอกาสเปลี่ยนใจใหม่ได้ เปลี่ยนใจใหม่ได้ ถ้าเคยคิดผิด เฮ็ดผิด กระทำผิดมาแล้ว นึกสำนึกเข้ามาในความรู้สึกเจ้าของเอง สำนึกในจิตใต้สำนึกเจ้าของเอง ค้นขึ้นมา กูเป็นแบบนั้นแบบนี้ โอ้ย แนวนั้นก็ว่าไปที่บัดนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนการกระทำใหม่ได้ เมื่อเปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้ว เปลี่ยนความเห็นใหม่ได้แล้ว คำเว้ากับการกระทำก็เปลี่ยนใหม่ได้ ทุกคนยังมีโอกาสอยู่ เพราะว่าบ่ทันตาย แต่ตายแล้วเบิดโอกาสแน่ จั่งว่าชีวิตที่มีคุณค่าคือชีวิตที่เกิดมาได้ทำเพื่อผู้อื่นเด้อ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน แม้คำขอบคุณ คำขอบคุณก็ซื่อๆ บ่มี นั่นแหละบริสุทธิ์แน่พวกนี้ จึงว่าแต่ละคนแต่ละคนเด้อ เฮาเฮ็ดหยังก็ช่าง ตั้งใจนะ ทุกคนตั้งใจ คือตั้งใจนี่ทำให้ดีที่สุด แล้วก็เต็มใจออกจากการที่เต็มใจ และบริสุทธิ์ใจ เต็มใจที่จะให้ที่จะช่วยเต็มใจบ่มีหยังเคลือบแฝง บริสุทธิ์ใจคือไม่หวังสิ่งใดตอบแทนตั้งใจเต็มใจบริสุทธิ์ใจ นั่นแหละ สิ่งที่สิปกป้องคุ้มครองเฮาได้ดีที่สุดคือ บอกศัพท์ภาษาว่าเกิดเป็นบุญญาฤทธิ์ขึ้นมาได้ ความสงบตัวนี้อันเกิดจากการให้ทานกับช่างช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นแนะนำอาชีพและการงานช่วยเหลือทางกายกำลังอย่างก็แล้วแต่ หรือทำความสะอาดลานพระเจดีย์ปัดศาลาหน้าวัดสร้างวิหาร โดยบ่ต้องมีเงินก็ได้เฮ็ดไปตั้งใจเฮ็ดเต็มใจเฮ็ดบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์นี่คือบ่หวังสิ่งใดตอบแทนเด้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้กลับกลายเป็นบุญญาฤทธิ์ มาปกป้องเฮาเองธรรมจึงรักษาผู้ประพฤติธรรมนี่เอง ศัพท์ภาษามัน นี่แหละที่เพิ่นเว้ามารวมๆไว้ บอกว่าเฮา อยากให้ชีวิตเจ้าของมีคุณค่า ก็ต้องช่วยเหลือผู้อื่นโดยบ่หวังสิ่งใดตอบแทนนั่นเป็นค่า ความศรัทธานั่นความเคารพนับถือนั่นความคิดถึงนั่น บ่ได้เกิดจากการบังคับ บ่ได้เกิดจากการบังคับบ่ได้เกิดจากใดๆทั้งสิ้น เขาสิมีความรู้สึกอ่อนน้อมเข้ามาเอาเองโดยบ่ต้องเรียกร้องสิ่งใดโดยบ่ต้องไปหว่านล้อมโดยคำบอกอีหยังใดๆทั้งสิ้น และ เขาสิเคารพนับถือเขาสิคิดถึง ด้วยใจของเขาเองเด้ บ่คือพวกมีอำนาจเด้ พวกมีอำนาจที่เคารพนับถือกันนั่นเคารพนับถือโดยตำแหน่ง ตำแหน่งใหญ่กว่ามีอำนาจมากกว่า และก็เงินกดขี่อยู่ ลักษณะนี้พวกนั้น และจังว่าพวกเฮานั่นน่ะคิดพ้อบ่เด้อ สัตว์ทั้งหลายนี่หาที่สุดที่ประมาณบ่ได้นับจำนวนสัตว์บ่ได้เด้ สัตว์ปวกชนิดเดียวก็นับประมาณจำนวนสัตว์บ่ได้ มดดำมดแดงมันนี่ก็นับจำนวนประมาณสัตว์บ่ได้ปลาก็นับประมาณบ่ได้ จึงเรียกว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนับประมาณบ่ได้ พวกเฮานี่เล็ดลอดขึ้นมาเป็นมนุษย์ได้จังไดนี่แหม เล็ดลอดเข้าใจบ่คำว่าเล็ดลอด น้อยๆหนึ่งเด้เล็ดลอด อย่าลืมว่าสัตว์ทั้งหลาย นับประมาณบ่ได้ จักสิใส่ชื่อตัวเลขมันว่าจังใดจังสิอ่านว่าจังใดดี แต่เพิ่นจึงเรียกว่าเป็นโกดโกด มันบ่ฮู้จักคำสิใส่มันหลายเกินไป เท่านั้นแสนเท่านี้ล้านมันก็นับได้ แต่ว่ามันบ่จักว่าสินับว่าจังใดเลยเอิ้นว่าเป็นโกดโกด นี่แหละจังซั่นแล้ว แล้วก็แม้กระทั่งวันเวลาที่ว่ามันยาวนาน มันนานคักหลายเลยเอิ้นว่าเป็นกัปเป็นกัลป์มันแล้วนานยิ่งกว่ากัปกว่ากัลป์อีกบาดนี้เลยเอิ้นว่าอสงไขยไม่อาจสามารถประมาณได้ บ่ฮู้ว่าสิว่าจังใดนี่คือเวลานาน เวลาของกาลเวลาเป็นแบบนั้น <coughs> นาน เพิ่นจึงเอามาเทียบว่าเวลาของนรกเป็นแบบนั้น เวลาสวรรค์เป็นแบบนี้ เปรต สัตว์เดรัจฉานแบบนี้ คนแบบนี้ แล้วพวกเฮานั่นน่ะ ที่ยังมีโอกาสอยู่ ยังมีลมหายใจอยู่ บ่ทันตายอยู่นี่ สามารถเปลี่ยนใจใหม่ได้เบิด เคยทำผิดก็ทำถูกได้เป็นธรรมดา แค่ว่าสัมมาทิฏฐิเปลี่ยนความเห็นใหม่นั่นเอง สำนึกด้วยความรู้สึกตัวเองที่เป็นคนที่มีสำนึกผิด โอ้ กูเป็นแบบนั้นแบบนี้ เปลี่ยนมาใหม่ก็บ่มีผู้ใดเอาหยังไปได้ดอก ทุกคนแสวงหาความได้ ความดี ความมี ความเป็น ทรัพย์สินเงินทองมหาศาล มีมากมายเพียงใดก็ตาม สุดท้ายแล้วบ่มีไผเอาหยังไปได้เลย มีแต่โตที่ฝังอยู่ในจิต ในจิตตัวนี้เอง ความทำผิดหรือความทำถูก แต่ส่วนมากก็ฝังไว้ด้วยความทำผิดนั่นแหละ ความเคยชินในการมีอำนาจ คนเคยข่มเหง เคยรังแก เคยตี เคยฆ่า เคยขี้โกง หลังจากนั้นมาก็หวง บัดนี้ หวงไว้สมบัติเท่านั้น แสนล้าน ล้านล้าน หยังก็ว่าไป จิตใจมันเลยหมกลงไปในพุ้น ส่วนมากก็เป็นจั่งซี้ บ่คือคนที่สละเด้ คนเสียสละบ่คิดพ้อหยังดอก บ่คิดพ้อ บ่ได้คิดแม้กระทั่งว่าสิไปนำกินของ นำผลแห่งทาน บ่ได้นำไปกินผลทานของเจ้าของ บ่ได้ไปนำทวงบุญคุณจากการทำดีหรือช่วยเหลือผู้ใดผู้หนึ่ง บ่มีเด้ เนี่ย นี่จั่งบริสุทธิ์คัก จั่งว่า บ่ได้คิดถึง จิตนี่มันสิว่าง ความคิดเฮาสิว่าง บ่คิดถึงไผ บ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ บ่คิดถึงแนวสิได้ นั่นแหละเอิ้นว่าบริสุทธิ์ จึงบอกว่าบ่มีสิ่งใดสิมีค่ายิ่งกว่าการได้เกิดมาทำเพื่อผู้อื่นเด้อ มีคุณค่าละอันนี้ <coughs> จั่งว่าเฮาเห็นคุณค่าของคำว่าธรรมเนี่ย ความจริง จึงว่ารับใช้ธรรม ส่งต่อธรรมนะ ให้กับทุกคน เสมอภาคกันเบิดอยู่ในนี่ ไผมาแบบใดก็ซ่าง มาร้ายเฮาก็เอาดีให้ มาดีเฮาก็เอาดีให้ แม้แบบใดก็ได้แบบนั้น มาแบบใดก็ได้ดีคือเก่า หมายถึงเฮาเอาให้ มีแต่ความบริสุทธิ์ใจ ในการที่อยากให้เขารู้ความจริงโดยธรรมนะ กฎธรรมชาติมันเป็นจั่งซี้นะ ผู้ใดทำบาปแบบนี้ก็ได้รับแบบนี้ แม่นเจ้าคิดว่ามันบ่มีก็ซ่าง ได้รับคือเก่า นี่คือความจริงนะ จั่งซั้น เฮ็ดอันนี้ก็ต้องได้อันนี้ นี่แหละถือว่า เพราะว่าเฮาเฮ็ดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น มันก็ได้อีกสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น จั่งซั้น เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมีเด้ ถ้าบ่มีสิ่งนี้แล้ว สิ่งใดสิเกิดมีมาได้ หมายถึงความหวัง ความหวัง ความอยากได้ ความอยากดี ความอยากมี ความอยากเป็น จึงบอกว่าบ่มีอิหยังสิเลิศประเสริฐยิ่งกว่าการเกิดมาได้ทำเพื่อผู้อื่น โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ตัวนี้จั่งหากประเสริฐสุด บ่ต้องไปเอิ้นผู้ใดมาเคารพนับถือเขาดอก แล้วก็บ่ต้อง เจ้าเล่ห์เสแสร้งแกล้งมารยาว่าเจ้าของเป็นคนดีดอก มีหยังเว้า เว้าไปโลด ผลงานแห่งการกระทำต่างหาก มันสิพิสูจน์ คนมีหูมีตามันก็เห็น แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปเลย บ่ได้สนใจว่าไผสิพิสูจน์หรือบ่พิสูจน์ จักว่าล่ะ แล้วแต่สูสิว่า เป็นจั่งซั้น สูสิว่าดีก็เป็นเรื่องของสู สูสิว่าเลวก็เป็นเรื่องของสูเด้ เรื่องของกูมันบ่มี เข้าใจบ่ นั่นแหละ จั่งว่าเฮ็ดไปโลด ความดีนั่นน่ะ แม่นมันสิบ่ตอบสนองให้ดีก็ซ่าง ซื่อๆ อยู่โลด เพราะว่าเฮาบ่เอาดี บุญก็บ่เอา ดีก็บ่เอา ใดๆ ทั้งสิ้น บ่มีแนวเฮาอยากได้จักอย่าง แต่มันก็เฮ็ดสบายใจตั๊ว มีหยังก็เฮ็ดปุบะปุบะโลด เบิดแล้วก็แล้ว เท่านั้นล่ะ สิไปยากหยัง เฮ็ดไปซ้ำตายหนึ่งไหม และระลึกเบิ่งเด้อ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเคยมีความดีอยู่บ่ ไผก็ดี ได้เคยได้ทำเพื่อผู้อื่นอยู่บ่ หรือว่าทำแต่ตัวเอง เห็นแก่ตัวแต่ตัวเองนั่นบ่ เนี่ย เปรียบเทียบเบิ่ง เปรียบเทียบเบิ่งเด้อ ความดีของโลก หวังสิ่งตอบแทน ได้ดีมีเป็นนั่นนี่ แต่ว่าที่สุดของธรรมบ่มีหยังเลยต่างหาก ว่าดีก็ว่าซื่อๆ ว่าสมมุติ จักว่าล่ะ จั่งซั้นแหละ ว่าให้ทุกคนกลับไปสำรวจตรวจสอบตัวเอง โชคดี ยังบ่สาย ยังบ่ได้ไปตาย อยากว่ายังโชคดีอยู่เด้ <coughs> สำรวจตัวเองเบิ่ง คนที่เขามีใจถึงกัน คนที่เขามีความเคารพนับถือจริงๆ เขาบ่ได้นับถือเคารพด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งอำนาจ หรือความรวยของคนเด้ จึงบอกว่าเฮาบ่สนไผ มึงสิใหญ่ส่ำใดก็บ่สามารถใหญ่ส่ำโลงได้ดอก มาแบบใดก็ซ่าง บ่เป็นปกติ นั่นแหละ จึงว่าเบิ่งตัวอย่างเอาโลด ตัวอย่าง คนที่มันบ่หวังสิ่งใดตอบแทนแล้ว มันสิเว้าออกจากความบริสุทธิ์ตะ บ่มีเลสใน บ่มีความเสแสร้งแกล้งทำอิหยัง ทุกคนหันมาเบิ่งตัวเองเด้อ สังเกตเจ้าของ เวลาเฮาเว้ากับผู้ใดที่เฮาเกรงใจแบบ อึอะอะอะอิหยังนั่นน่ะ เป็นเกรงใจว่าเขารวยบ่ เป็นเกรงใจว่าคือจั่งเขาแต่งตัวดีบางซี้แหม บ่ได้สนใจเด้ตัวนั้น เน่าในบ่อึดอยาก แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ จั่งว่าทุกคนสำรวจตรวจสอบตัวเอง ชีวิตเฮานี่หามาทั้งเบิดนี่ เห็นแล้วบ่แนวสมหวัง พอแล้วบ่แนวคิดว่าเจ้าของสิพอกับมัน สิมีความสุขกับมัน เห็นหรือยัง พอหรือยัง ได้หรือยัง นี่นะ นี่แหละ เอามาสรุปเบิ่งบัดนี้ แล้วได้หยังไป เป็นจั่งใด เนี่ย เอามาเทียบตัวเองตั๊ว จั่งว่าชีวิตที่มีคุณค่า ก็คือชีวิตที่เกิดมาทำเพื่อผู้อื่นเด้อ พอละ